สวัสดีค่ะ วันนี้มาติวคำศัพท์เหมือนเดิมเนาะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับการเกษตรเหมือนครั้งก่อนนะคะ โอเค มาเริ่มกัน โจทย์คืออะไร โจทย์คือ그림을 보고 맞은 단어를 고르십시오 โจทย์บอกว่า ดูรูปก่อนนะ ดูรูปแล้วก็ เลือกคำศัพท์ที่ถูกต้องนะคะ รูปที่หนึ่งรูปอะไร รูปเครื่องอะไรคะเนี่ย รูปเครื่องอะไรเอ่ย รูปเครื่องอะไร เครื่องสูบน้ำ ข้อไหนที่แปลว่าเครื่องสูบน้ำคะ มาดูกันก่อน ข้อหนึ่งก็คือ truck truck ก็คือ truck นะคะ ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษ แปลว่ารถบรรทุกเนาะ รถบรรทุก ส่วนข้อสอง combine combine ก็คือ รถเกี่ยวข้าว รถเกี่ยวข้าวใช่ค่ะ รถเกี่ยวข้าว ยังซูกีก็คือข้อนี้ ตอบกัน ยังซูกีก็คือ เครื่องสูบน้ำ เครื่องสูบน้ำ เยโชกิ เยโชกิ ครั้งก่อนเราเจอแล้วนะคะ เยโชกิก็คือ เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้า แสดงว่าข้อนี้ตอบ ข้อ3นะคะ ข้อ3ยังซูกีก็คือเครื่องสูบน้ำนะคะ